สวัสดีค่ะ มาฝึกวันที่กับ Kru Rattanaporn นะคะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det 19. oktober 2021. I dag er det 19. oktober 2021. วันนี้คือวันที่ 19 เดือนตุลาคมปี 2021 Hvilken årstid er det nå? Hvilken årstid er det nå? ตอนนี้คือฤดูกาลอะไร Det er høst nå. Det er høst nå. ตอนนี้ก็คือฤดูกาลใบไม้ร่วง ฤดู høst ในภาษา norsk นะคะ høst แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันคลิปต่อไปพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ